สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับช่อง We Love Channel นะคะ วันนี้นะคะยูวานะคะจะมาขี่จักรยานไฟฟ้าซ้อนท้ายแม่นะคะ
มาค่ะ
นั่งเลยเหรอ
นั่งเลยจ้า
ไม่ลงก่อนเหรอ
ไม่ลงก่อนจ้า ไปแล้วจ้า
โอเคเราจะไปแล้วนะคะ ไปกันเลย อันนี้ยังไม่ไปยังไม่ทันได้ไปไหน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มันติดมันติด
เอ้ย
<laughs> มันเดี๋ยวหลังๆก็จะเร็วแล้วค่ะ
เอ้ย
เร็ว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 
ไหวไหม
นี่นะคะแม่เราขับว้าย นี่
ระวังตก ไปยัง
ไปเลย
ไปนะ
นี่
เอ้ย
เฮ้ยมันมืดอะทุกคน ตื่นเต้น
ทุกคน
อุ้ยเร็วสนุกมากเลย
โอ้ยช่องแคบช่องแคบค่ะทุกคน
ช่องแคบนี่ว้ายว้าย เดี๋ยวถ่ายด้านนี้บ้าง
รอบ
อีก5 รอบ
โอ้ no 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 no
อีก5 รอบอันนี้มันเพิ่ง0 รอบ
รอบเลย
เราจะขี่3 รอบมันเพิ่ง0 รอบ อ่ะเราขับตั้งกล้องอย่างนี้นะคะโอ้ยสบาย สบายมากเลยค่ะ
ย้อนสอนย้อนสอน สองรอบแล้ว เกี่ยวเกินไปโอ้ดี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 แม่ติดแล้วเอามือออกเดี๋ยวนี้ไอ้อืด สามแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยอ่ะโอ้ยอี โอ้ยอีอ่ะอี
สี่แล้วจ้า
นี่ รอบที่5รอบที่
โอ้ยแดดมาแล้วอ่ะ
ขออีกสัก2 รอบ2 รอบ เฮ้ยเมื่อกี้หนูไม่ได้จับด้วยอ่ะ
เดี๋ยวหล่น
เราขอปิดตานะคะทุกคนมันเสียวมากแล้วก็แดดร้อนมาก เห็นแล้วว้ายว้าย เกือบแล้ว
รอบสุดท้าย
อีก5 รอบ
นี่ห้าแล้วลูก
อีก 10 รอบ สวยมาก
แดดมันร้อนเลย
ใครเรียก ใครเรียกหยุดเรียก ว้ายทำไมมันเอียงซ้ายเอียงขวา กลับแล้วนะคะ ก็จะขี่น้อยหน่อยนะคะด้วยความที่แดดมันร้อนมาก ก็คืออยากขี่อะทุกคน ว้าว โอ้เออว้าย
โอเค
โอเค
เออ
โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ บ๊ายบาย